ครับ มาเบิ่งผลงานกันครับ นี่ ปูเฮาพี่น้อง นี่ครับ ยังหลายอยู่ครับ เดี๋ยวเฮาสิเทออก จับใส่กันเด้อ มันสิในแลมาล้างปู จับ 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 จับ
โอ้ย โอ้ย หนีบ
โอ้ย โอ้ย ไปใส่ครับ มันสิหนีบกันพี่น้อง เฮาสิถ่ายน้ำออกนะครับ เอาน้ำดำๆ ออก บ่ค่อยน่า เอาเทไปได้เด้อ ทันปะ ยังอยู่ เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้าง พ่องัด โอเค นี่ เพิ่นพี่น้องนี่ครับ ผลงานปูเฮา เอ้ย เดี๋ยว นี่ครับ ผลงาน เครื่องคุ พี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพแต่ละคนครับ สภาพ ไปล้างไม้ล้างมือไป ครับ เฮากะสิ เอา ปล่อยโลด ปล่อยโลดตัวเดียว เออ ปล่อยไป พี่น้อง โอ้ย นก ฝูงนก ครับผม คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พี่น้องหาอยู่หากินนะครับ ก็มาอยากถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าแบบวิถีบ้านๆ เฮาก็ยังพอได้หาอยู่หากินอยู่เนาะครับ นี่นะครับ ของแท้ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หลังจากนี้เฮาก็สิเอาไปทำเมนูกินครับ เข้าบ้านนะครับ พักเซามีแฮงกันแต่ละคน นี่ก็สิเป็นหนองน้ำนะครับ กว้างขวาง เดี๋ยวเฮาก็สิได้ล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็สิทำการเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินครับ เดี๋ยวช่วงเฮาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็จั่งสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำนะครับ ว่าสิเฮาไปเฮ็ดแนวใดกินนะครับ นี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนครับ บ่ เบิ่งปูพี่น้อง คักแน่ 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 ไป งอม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 ไป ครับผม ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินนำกันครับ พอได้เบิ่งนำกัน สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ นำเสนอ ไป ล้างเนื้อล้างตัวเข้าบ้านเฮา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย